ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คุณไสยเขมร เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องเล่าหนึ่งที่เคยเป็นกระแส และถูกพูดถึงกันเยอะ ทั้งในด้านเนื้อเรื่องความน่ากลัว และอุทาหรณ์ข้อคิดสำหรับผู้ที่ไปเที่ยวที่ไหน ไปทานอะไรและไม่ระวังตัว ก่อนที่สุดท้ายจะโดนของบางอย่างตามมาทำร้าย จนกระทั่งถึงชีวิต โดยที่วันนี้ขอเก็บเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังอีกรอบครับ เรื่องมีอยู่ว่า พี่ชายของเจ้าของเรื่องได้ไปทำงานราชการที่จังหวัดตาก เมื่อมีเวลาว่างก็มักไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆกันอยู่เสมอ ซึ่งกลุ่มของพี่ชายจะมีที่สังสรรค์กันเป็นประจำอยู่ประมาณ 4-5 คน หนึ่งในนั้นจะมีพี่คนหนึ่ง ขอสมมุติว่าชื่อพี่เอและกันนะครับ โดยพี่เอเป็นคนที่แต่งงานแล้ว แต่ยังไม่มีลูก ณ ตอนนั้นมีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันศุกร์และเป็นวันเกิดของพี่เอพอดีด้วย เลยนัดกันไปนั่งดื่มสังสรรค์กันที่ร้านแห่งหนึ่ง ในอำเภอแม่สอด ซึ่งร้านที่ไปไม่ใช่ร้านประจำ แต่ก็เคยมาทานร้านนี้อยู่บ้าง โดยที่บรรยากาศจะเป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศค่อนข้างดี วันนั้นไม่ค่อยมีแขกของกลุ่มอื่นเลย มีแค่กลุ่มพี่ชายอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้น จนเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม ทุกคนก็เริ่มเมากันได้ที่ แล้วจู่ๆมีสาวเสิร์ฟคนหนึ่ง เดินมานั่งข้างๆพี่เอ น้องคนนั้นเหมือนจะมาทำงานใหม่ ท่าทางเก้ๆกังๆ เธอเข้ามาถามอะไรพี่เออยู่สักพัก ซึ่งคนอื่นในกลุ่มต่างก็ไม่รู้ว่า ทั้งคู่คุยอะไรกัน จนมารู้ทีหลังว่า สาวเสิร์ฟถามพี่เอว่า วันนี้เป็นวันเกิดพี่ใช่ไหม พี่เอก็บอกว่า ใช่ ก็เลยมาฉลองกับเพื่อนๆ น้องคนดังกล่าวก็ถามอีกว่า พี่มาร้านนี้บ่อยไหม พี่เอก็บอกว่า ก็บ่อยอยู่ น้องก็ถามต่อว่า แล้วพี่แต่งงานแล้วหรือยัง พี่เอก็ตอบว่า แต่งงานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีลูก แล้วน้องคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นอะไรสนุกกันสนุกกันไหม เห็นว่าพี่ไม่ได้ใส่สร้อยพระ แต่ว่าก่อนพี่จะเห็นหน้าลูกของพี่ พี่ต้องมาหาหนูก่อนนะ อย่าลืมนะ ก่อนที่พี่จะเห็นหน้าลูกของพี่ น้องคนนั้นพูดย้ำแล้วก็เดินออกไปที่หน้าร้าน ไปเด็ดใบไม้มาใบหนึ่ง แล้วก็เดินไปด้านหลังของพี่เอ แล้ววางใบไม้ลงบนต้นคอ ก่อนจะเป่าลมลงไปที่ใบไม้ ซึ่งตอนนั้นพี่เอเล่าว่า รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ส่างเมาเป็นปลิดทิ้งเลย จากนั้นทุกคนในกลุ่มก็ลืมเรื่องราวในวันนั้นไป จนหลายเดือนต่อมา พี่เอก็ได้รับข่าวดีว่า ภรรยาตั้งท้อง ก็เลยฉลองกันยกใหญ่ เวลาผ่านไปจนภรรยาของพี่เอใกล้จะคลอดเต็มที พี่เอก็เลยรีบขับรถไปหาแฟนแก ซึ่งตอนนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกำแพงเพชร พี่เอแกดีใจมาก ขับรถตรงมาจากจังหวัดตาก ระหว่างทางที่ขับมานั้น แกก็บ่นตลอดว่า มีอาการเจ็บคอ คันคอ ส่วนพี่ชายของพี่เอที่ร่วมเดินทางไปด้วย เลยบอกว่า สงสัยเป็นหวัดมั้ง กินยานิดหน่อยเดี๋ยวก็หาย พอมาถึงโรงพยาบาล พี่เอก็รีบมุ่งหน้าไปหาภรรยาทันที พอเห็นหน้าภรรยา จู่ๆพี่เอก็ไอขึ้นมาอย่างหนัก และบอกว่าคันคอมาก จนไม่สามารถคุยได้ รีบวิ่งไปที่ห้องน้ำ ทิ้งพี่ชายไว้กับภรรยาและก็แม่ของพี่เอ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ พี่เอก็ไม่มีวี่แววจะออกมาจากห้องน้ำ พี่ชายของพี่เอเลยตัดสินใจเดินไปตาม พอไปดูก็เห็นพี่เอยืนอยู่ที่หน้ากระจก แล้วก็ต้องตกตะลึง เมื่ออ่างล้างหน้ามีเลือดกระเด็นเต็มไปหมด ในขณะที่พี่เอนั้นก็ล้วงมือเข้าไปในลำคอ เหมือนพยายามล้วงอะไรออกมา พี่ชายของพี่เอเลยรีบเรียกพยาบาล พยาบาลรีบวิ่งมาช่วยปฐมพยาบาล แล้วพี่เอก็พูดว่า ไม่รู้มีตัวอะไรหางยาวๆอยู่ในคอ พยาบาลเลยพาไปเอ็กซเรย์ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติเลย นอกจากรอยบาดแผลที่พี่เอล้วงไปในลำคอ หมอเลยฉีดยาให้อาการของพี่เอบรรเทาลง ภรรยาพี่เอพอทราบก็ตกใจมาก ถามกับพี่ชายพี่เอว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ชายเลยบอกว่า ไม่มีอะไรหรอก อย่าคิดมาก หลังจากนั้นพยาบาลก็เข้ามาถามพี่ชาย บอกว่าพี่เอเรียกหา บอกว่าอยากคุยด้วย พอเข้าไปในห้อง พี่เอก็เล่าเรื่องเหตุการณ์ในวันเกิดให้ฟัง ที่ไปนั่งสังสรรค์วันนั้น แล้วมีสาวเสิร์ฟมาเล่นด้วย พี่เอสงสัยก็เลยถามพี่ชายว่า แล้วมันจะเกี่ยวกันไหม พี่ชายเลยตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทอีก4คน เพื่อหาทางแก้ไข จนได้ข้อสรุปว่า พี่ชายจะพาพี่เอกลับไปที่จังหวัดตาก เพื่อไปพบกับหญิงสาวเสิร์ฟคนนั้นอีกครั้ง โดยเพื่อนอีก4คนจะไปรออยู่ที่นั่นก่อน ซึ่งระหว่างนั้นพี่ชายก็ถอดพระไปให้พี่เอใส่เอาไว้ เพื่อความสบายใจด้วย พอไปถึงที่อำเภอแม่สอด กลับตามหาร้านนั้นไม่เจอแล้ว ไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้น ก็บอกว่าร้านได้เลิกกิจการไปแล้ว ส่วนสาวเสิร์ฟคนนั้นเป็นสาวเขมร และเดินทางกลับบ้านเกิดไปแล้วด้วย ทุกคนได้ทราบก็ใจหาย และไม่รู้จะทำยังไงกันต่อ เพื่อนคนหนึ่งเลยเสนอว่า ให้พี่เอพาไปหาพระก่อนดีกว่า เผื่อพระจะช่วยได้ โดยเริ่มจากขับรถตระเวนตามหาพระในอำเภอแม่ละมาด พอไปเจอกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านก็บอกว่า สายเกินไปแล้วโยม มันเข้าไปถึงกระดูกดำแล้ว จากนั้นก็แวะตามวัดดังๆ วัดอื่นๆ กระทั่งถึงจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งพระบอกเหมือนกันแทบทุกรูปว่า สิ่งที่พี่เอโดนนั้นแก้ยากมาก บ้างก็ว่าแก้ไม่ได้ เลยโทรไปปรึกษากับแม่ดูอีกทาง แม่บอกให้ไปปรึกษากับพระข้างบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชร ให้รีบไปก่อนที่ฟ้าจะมืด พี่ชายเลยรีบพากันเดินทางทันที โดยระหว่างทางพี่เอก็มีอาการแปลกๆ บอกว่ามีตัวอะไรอยู่ในลำคอตลอดเวลา จนกระทั่งไปถึงวัดตอนประมาณ4 โมงเย็น พอไปถึงก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้พระฟัง พระก็ให้นั่งในโบสถ์ทำพิธีอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วพระก็ให้พี่เอกลับไปอยู่บ้านแม่ แต่ให้เอาสายสิญจน์ไปพันรอบบ้านด้วย ห้ามลืมเด็ดขาด พันประมาณ7 รอบ ซึ่งลักษณะบ้านพี่เอเขาจะเป็นบ้านทรงไทย ใต้ถุนสูง มีบันไดขึ้น พระสั่งว่าให้พี่เอนอนในบ้าน แล้วก็ล็อกกุญแจเลย ส่วนเพื่อนๆให้นอนตรงหน้าห้อง คอยเฝ้าเอาไว้ หากได้ยินเสียงก็ห้ามเปิดเข้าไปดูเด็ดขาด และถ้าหากพ้นคืนนี้ไปได้ ก็แปลว่ารอดแน่ ซึ่งทุกคนก็ทำตาม ผลัดเวรกันเฝ้าทั้งคืน พอพระอาทิตย์ตกดิน เพื่อนคนหนึ่งที่เฝ้าพี่เออยู่หน้าห้อง ก็เล่าว่าได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้าน และเดินวนหลายรอบ ไม่รู้ว่าคือใคร พอตกดึก พี่ชายและเพื่อนที่เหลือต่างพากันเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีตอนเช้า มีเพื่อนคนหนึ่งเห็นประตูเปิดอยู่ ก็เลยตกใจ รีบปลุกเพื่อนที่เหลือให้ตื่น จากนั้นก็พากันวิ่งไปดูในห้อง แต่ปรากฏว่าไม่เจอพี่เอแล้ว เจอแต่รอยเลือดหยดอยู่บนห้องเต็มไปหมด ลากยาวไปถึงทางลงบันได พี่ชายและเพื่อนทุกคนเลยเดินตามรอยเลือดไป กระทั่งไปพบร่างของพี่เอนอนแน่นิ่งเสียชีวิตอยู่ โดยศพอยู่ห่างจากบ้านไกลถึง500 เมตรเลยทีเดียว ยอมรับว่าทุกคนตกใจและเสียใจมาก แต่ที่มันแปลกใจก็เพราะว่าพี่เอถูกขังอยู่ในห้อง แต่ออกมาได้ยังไง ประตูทุกบานก็ล็อกกุญแจอยู่ สันนิษฐานกันว่าพี่เอตอนแอบออกจากห้องแกได้หยิบมีดที่เหน็บไว้ในบ้านมาด้วย จากนั้นก็พยายามเชือดคอตัวเอง พร้อมกับเดินลงบันได ออกมาจนกระทั่งเสียชีวิตนอกบ้าน พี่ชายจึงได้โทรศัพท์ไปบอกให้แม่พี่เอทราบ ซึ่งคืนที่พี่เอเสียชีวิตนั้น บังเอิญตรงกับวันที่ทารกน้อยได้คลอดออกมาพอดีด้วย เรื่องราวทั้งหมดเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจมาก ปัจจุบันทุกคนในกลุ่มก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ได้แต่สันนิษฐานว่าที่พี่เอต้องมาเป็นแบบนี้ ก็คงเพราะโดนคุณไสยเขมรจากสาวเสิร์ฟคนนั้นแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรจากพี่เอกันแน่ และนับจากนั้นเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มก็เลิกไปดื่มสังสรรค์กันตามร้านอาหารอย่างถาวร เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ